สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตาม สวัสดี FC ทั่วโลกนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนขับรถทัวร์ชาแนลนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ King Power รางน้ำนะครับ นี่ที่จอดรถนะครับนี่จอดใต้ตึกเลยครับ เดี๋ยวผมจะ เดินไปหาซื้อของกินก่อน อันนี้จะเป็น ทางนู้นจะเป็นถนนรางน้ำนั่นนะ ซอยรางน้ำ ขับรถทัวร์ เดี๋ยวไปซอย57ต่อ ซอย57แล้วก็จอดแฟร์นะครับยังมีอีก2รายการดึกครับวันนี้ยังไงก็ดึก พรุ่งนี้ส่งตี 3ตี 4:30ไว้ตี 4:30กับตีเป่าจาก พอส่งไฟดอนเมืองเสร็จไฟแรก กลับมาที่โรงแรมแล้วมารับ ไฟที่2แล้วไปส่งดอนเมืองอีกไฟเที่ยง นะครับ รับ2ไฟส่ง2ไฟ นี่นะครับ ไปหาซื้ออะไรกิน ไม่ได้กินข้าวเที่ยง เอาเขาทำอะไรข้างหน้า เขาทำอะไรข้างหน้า ข้างหน้าโน่นน่ะ ฮะ อ๋อ จัดบูธเหรอ เฮ็ดหยังนั่น มานั่งอบรมมานั่งลบมุมอยู่นี่ นะ ในงานต่อละที ได้หยัง
อันย่อง
เกาหลี คือกันละเกาหลีกันละ
จะไปไหนเนี่ย
ไปหาซื้อของกิน เฉพาะแต่ว่าบ่เห็นคือบ่เห็นอยู่รถนอกเห็นแต่เมียนั่งจุ้ยอยู่ทั้งรถ นี่นะครับชีวิตคนขับรถทัวร์ นี่กำลังจะเดินไปถนนซอยรางน้ำนะ ฝั่งนู้นจะเป็นถนนศรีอยุธยา ฝั่งนี้จะเป็นถนนซอยรางน้ำ ครับนี่ วันนี้ก็ EP 2ครับ คลิปที่2ไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับ เพราะมัน ซอยรางน้ำอันนี้จะเป็น King Power นะ ตรงเนี้ยจะเป็น King Power ครับ เนี่ย King Power ตึก King Power รางน้ำ ด้านหลังมันจะเป็น โรงแรม อะไรนะลืมชื่อแล้ว ไปหาอะไรกินหน่อย อันนั้นมันตายหรือมันเป็นอย่างนั้น
มันตายครับ
เหรอเอ้ามันตายได้ไงเนาะ
ย้ายมาแต่ที่อื่นมาปลูก
อ๋อ มาปลูกมันเลยยังไม่เกิด นี่ครับซอยรางน้ำ ก็มีของกินเยอะแยะนะครับ ไม่รู้จะกินข้าวกับอะไร อันนี้รถวนนะ มาจากลาดกระบังนี่เอาชั่วโมงหนึ่ง แต่พอมาถึงนี่ ต้องวนใหม่อีกรอบหนึ่ง ที่รถทัวร์เมื่อกี้เนี่ย ของผมว่าจอด ติดเครื่อง ลองกินก๋วยเตี๋ยวไปดีกว่า เดี๋ยวเอาเส้นใหญ่เป็ดครับ
เล็กสามใหญ่หนึ่งถั่วงอกเจ็ด
ครับเดี๋ยวมานั่งกินข้าวกัน กินข้าวเสร็จพอได้มีแรงท้อง ครับ ทางโน้นเป็น
มีน้ำจิ้มกับอะไร
ข้าวเหนียวไก่ย่างไก่ทอด นะครับ
แล้วก็12ชุด20แล้วก็สอดชุด1ชุด เอาแค่นี้ค่ะ
สั่งก๋วยเตี๋ยวเป็ดเส้นใหญ่เป็ดนะครับ
ที่น้ำตาห่อหนึ่ง แล้วก็ทิชชู่ห่อหนึ่ง
อะไรไม่ได้ยิน
ที่น้ำตา
น้ำตาแล้วอะไรห่อ
ทิชชู่ห่อหนึ่ง
ห่อนึงเหรอ
ค่ะ
มา
กระลองหนึ่ง
เหนื่อย
แล้วก็หนูจะเอา
เหนื่อยใจ ครับนี่มาแล้วก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ดมาแล้ว
กางเกงตัวละ80 บาท
นี่ครับก๋วยเตี๋ยวเป็ด
80 บาทตัวน้อง
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดครับนี่
ใช่
เส้นใหญ่เป็ด นะครับ
แล้วก็เดี๋ยวไปอ่ะแล้วถามมาเลย ตัวละ10 เนี่ยนี่ก็จะพอดีกว่าแต่ อะไรนะ 10 กว่าบาท40ที่ไหน โอ้หลังนี้แม่ตอนนี้
มีสีขาวมีตัวเดียวด้วย สีขาวน่ารักเอง
หล่อสั้นไม่เอาเจ๊หล่อสั้นอยู่แล้ว
ของข้าวเหลือนิดเดียว
หล่อข้ออยู่ข้าวบอ
มีเหรอ
มีค่ะ
มีแม่เช้านี่มาแล้ว อันนี้คอเก่า
หล่อโคก็มีแล้ว
ไม่ได้มารับได้ชอบดีเล่นนะคนของแท้เลยนะ
งั้นก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เจอคลิปเจอที่ใหม่ๆผมจะได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ตอนนี้ขอ กินข้าวก่อนนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเลย
ตัวแม่
นะครับ
ตัวแม่
ไม่เกี่ยว
ก็เดี๋ยวกินข้าว
เอาอะไรจ้าข้าวขาหมูก๋วยเตี๋ยวเป็ด
แล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ